เอาละครับคนดูก็ต้องสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมซัมเมอร์นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะครับคนดูนี่นะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่มานะครับ ก็จะเป็นชุดนะครับซาสึเกะนะครับคนดู แต่ก่อนอื่นใดนะครับ ฝากคนดูนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 50 ไลค์ด้วยนะครับ ถ้าถึงก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากเลยครับคุณดูนะ เท่ๆเฟี้ยวๆนะครับดูดุดันนะครับอุ้ย แล้วก็มีโทเค็นเนตรวงแหวนนะครับ ไม่รู้เนตรอะไรนะ โอ้โหแพงอยู่นะ ตัวเนี้ย อุ้ย โอ้โหปืนก็ไม่เท่าไหร่วะผมขอไม่เอาแล้วกันนะปืน มาผมเพิ่งได้เพชรมา ผมขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกัน โอ้ โห เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน แต่คนดูไม่ได้ยินเสียงหรอกเดี๋ยวผมได้ยินนะครับพอดีผมเปิดอัดไว้แค่ไมค์นะครับ คนดูเพราะว่าคนดูจะได้ยินเสียงผมเท่านั้น มา let's go เฮ้ยสุ่มออกมาเยอะนะเนี่ย ฟึบ250เท่าไหร่ เดี๋ยวผมค่อยไปบอกให้ตอนท้ายใต้คอมเมนต์แล้วกันนะ เอ้ยเจน้อง โอ้โหพอดีเป๊ะ เกยไปนิดนึง สุ่มไปเลย นี่เลยเท่ๆเฟี้ยวๆปึ๊บ ซาสึเกะคุงนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวผมจะพา ไปสุ่มเก้าหางด้วยนี่เลย ผมอยากได้มานานแล้วตัวเนี้ย แต่ยังไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับ มา มาครับผม มาครับผม มาครับ เดี๋ยวเก้ามาครับผมโอ้โหออก499นะครับคนดู ดีไม่ออกสุดท้ายนะครับ มาแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นของ ซากุระนะครับคนดูอันนี้มา หลายวันแล้ว ผมไม่ได้มาสุ่มให้ดูที ก็ผมได้ 90% นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะมาซื้อก่อนแล้วกัน ชุดนี้นะครับซื้อไปนะครับยังไม่เปิดนะ แล้วก็สามารถซื้อซากุระได้เลยนะครับ นี่ เปิดไปเลยครับผมยังไม่กดใช้นะครับ ซื้อเคียวหน่อยแล้วกันนะครับคุณดูซื้อเคียว อันนี้ล่มก็ซื้อไปอันนี้แหละซื้อ ครับโอ้โหถ้ามีเพลงแบบหมอลำเข้าไปก็ต้องขอโทษนะครับคนดูนะ พอดีแบบ ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินเสียงเพลงหมอลำหรือเปล่า ไม่รู้เปิดอะไรป่านี้ มานี่อะไรอ่ะเปิดไปโอเคนี่อะไรเปิดไป โอ้ได้อะไรไม่รู้เปิดไป ปึ๊บ ได้อะไรเนี่ยโอ้ โห ถาวรเหรอ ผมไม่มีเหรอวะเนี่ยไปนี่นะโอ้ยได้หัว ได้กางเกง โอ้ยถาวรมาเลยเหรออ๋อถาวรเกือบหมด ซื้อไป ชุดที่เหลือผมมีหมดแล้ว ที่เหลือซื้อมาแล้ว เดี๋ยวก็ อ๋อนี่ซื้อแล้วเหรออ๋อฝั่งนี้ไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวซื้อฝั่งนี้ก่อน ซื้อหน้าไปครับไอวอลซื้อไป อันนี้ลายซื้อไปครับผม มาเป็นชื่อซื้อไป มาโทเค็นซื้อไปครับผม ต่อไปนี้อะไรไม่รู้ซื้อไปครับ โอเคโทเค็นอะไรไม่รู้ อันนี้โทเค็นขั้นขอไม่ซื้อแล้วกัน เอ้ยไหนก็มาแล้วซื้อไปไหนไป100 เดียว โอเคอันนี้อะไร ของมาเหรอซื้อไป อันนี้ ของอะไรไม่รู้ซื้อไป อ๋อโทเค็นเหมือนกันอันนี้ปืนไม่ซื้อนะครับ นี่แหละ ชุดผมมี นี่หมดแล้วไม่ซื้อ โอเคอันนี้อะไรมียัง ซื้อไป แต่ไม่เปิดนะครับเก็บ แล้วก็นี่ซื้อครับผมซื้อท่า นี่เลยเท่ๆครับ โอเคครับซื้อครับ โอเคไม่เสียดาวนะครับ ฝั่งนี้หมดฝั่งนี้ก็ หมดแล้วโอเคโอ้ กิจกรรมซาสึเกะนะครับคนดูเดี๋ยวเราจะมา ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีชุดน้องนะครับเท่ๆแบบนี้เลยนะครับมีเนตรวงแหวนด้วยนะครับคุณดู ตึงๆนะฮะ โอ้ผมชอบเสื้อว่ะแต่งแยกได้ปะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่เข้าไม่เข้า โอ้ แต่งแยกไม่เข้าคนดูแต่งแยกไม่เข้า เอาละครับคนดูนะก็สำหรับคลิปนี้นะพี่ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ